ผัวหลวงเมียหลวงแพ็กทีมจับคู่ชู้ได้คาม่านรูด ปกติเราจะไม่เคยได้ยินประมาณว่าผัวหลวงเมียหลวงมาแพ็กทีมจนจับคู่ชู้ได้แบบนี้นะ แต่กรณีนี้เกิดขึ้นแล้วจ้า ข่าวนี้ที่เกิดขึ้นได้ก็เกิดจากการที่ผัวหลวงนี่แหละได้สังเกตดูว่าภรรยาของตัวเองอะเปลี่ยนไป เออ ข่าวนี้เกิดที่จังหวัดสุรินทร์นายกอบตเป็นชู้กับครูสอนเด็กเล็กนะคะ ที่อบตเช่นกันนะด้วยความใกล้ชิดกันนั่นแหละ ส่วนผัวหลวงเขามีอาชีพขับรถบรรทุกทำให้เขาไม่ได้อยู่บ้านตลอดเวลาเขาก็เลยไม่ได้เห็นพฤติกรรมของภรรยาของเขา แต่ว่าเขามีโอกาสได้เห็นแชทของภรรยาเขาคุยกับนายกอบตว่าหนูอย่างงู้นหนูอย่างนี้ เอ๊ะทำไมแบบพูดจาสนิทสนมแล้วทำไมต้องใช้คำว่าหนูทำไมแบบสนิทสนมกันเกินไป ซึ่งภรรยาของเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรอะไรเงี้ย เออ ก็คุยปกติเนี่ยเขาก็คลางแคลงใจเหมือนกันนะ จนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจติด จี พี เอส ไว้ที่รถของภรรยาของเขานะ จนมีวันนี้แหละเออที่สองคนนี้ก็ชวนกันเข้าโรงแรมม่านรูดนะ ผัวหลวงก็เลยตัดสินใจโทรศัพท์ไปบอกเมียหลวงว่าตอนนี้นะสามีของเธอกับภรรยาของฉันเนี่ยอยู่ในม่านรูดมาด่วน ภรรยาของนายกอบตก็รีบมาเลยนะ ก็ขับรถมาขวางทางไว้ ไม่ให้รถเก๋งออกจากม่านรูดไปได้ ส่วนผัวหลวงก็กระโดดขึ้นไปอยู่บนหลังคารถนะ ก็จะเข้าไปทำร้ายนายกอบตนั่นแหละ เพราะว่านายกอบตกับภรรยาของเขาไม่ยอมออกจากรถนะ สองคนนี้